ช็อตนี้ผมเห็นแล้วนะเขาวิ่งไปประกบสองคนเลยนะฮะแล้วก็ซาต้าเราซาต้าเราดักอยู่เห็นไหมผมก็เลยบินไปเลยมันเลยกลายเป็น combo ในฝันนะผู้ชมนี่อ่าแล้วก็เมื่อกี้ฟอร์เรนก็เข้าไปเล่นใส่ฉีนะฮะโดยที่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าฝั่งตรงข้ามต้องมาปิดนะฮะเพราะว่าไปเล่นถึงป้อมล่างเลยโอเคอันนี้เลยเป็นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในการ solo rank นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่เกมนำนะครับผม
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเต้ยสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในจัสเดิมกับรายการ Just for Game นะฮะนี่ทรงผมใหม่โอเคนะครับผมในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการเล่น Maloch นะครับผมตัวแทงที่เรียกได้ว่าไม่มีวันตก meta นะฮะซึ่งสามารถเป็นตัวที่แก้ตัวแทงแบบเข้าประชิดตัวเพื่อนเราได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะอ่าอย่างเกมนี้เราเจอเทรนนะครับผมบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ผมไม่ได้อัดสดนะฮะมันเป็นคลิปที่ผมนอนเล่นอยู่แล้วผมก็แบบเกิดอาการแบบว่าอยากลองอัดทิ้งไว้นะฮะซึ่งก็เป็นเกมที่ผมเล่นออกมาค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีการเดินต่างๆนานานะครับผมเออเกมนี้เราเจอซินเนเทียด้วยนะฮะในเรื่องของของ sup เนี่ยในเกมนี้เนี่ยผมจะเลือกออกเป็นของ sup สามเหลี่ยมนะเอเลดอร์เราเลือกที่จะฟาร์ม buff แดงนะฮะผมก็เลยลาก buff ฟ้าให้หนึ่งจังหวะนะครับผมแล้วก็เติมบนทันทีนะฮะเกมนี้มันมีอะไรแปลกอีกอย่างด้วยนะที่ผมอัดไว้นะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เปิดคอมไงตอนที่อัดนะฮะถ้าเปิดคอมนี้จะเรียกได้ว่าพากสดเลยนะฮะคือมันแปลกตรงที่เนี่ยท่านผู้ชมซาต้านะเราได้ซาต้ามาเรียนมังกรด้วยนะฮะมันเป็นอะไรที่แปลกก็เลยเอ้ยอัดไว้ดูเผื่อฮานะครับผมซึ่งมันก็ฮาจริงๆนะฮะ <laughs> โอเคก็วิธีการยืนเลนนะฮะสำหรับ Maloch มันเป็นตัวที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นแท้งตัวเดียวเลยเนาะที่ทำ damage ได้แบบให้เพื่อนด้วยนะฮะแบบเรื่อยๆจนฝั่งตรงข้ามเจ็บนะครับผมอ่ะมันเป็นตัวเดียวเลยที่ทำได้นะผมว่านะฮะเพราะว่าการปาดของเราเนี่ยมันไกลนะ โอเคในช็อตนี้นะท่านผู้ชมเทนเขาแบบพยายามวิ่งเข้ามาลึกเพื่อที่จะไถนะฮะเพราะว่าป่าเขาป่าเขามาแล้วป่าเขามานะแต่ว่าป่าเขามาช้าเกินไปนะครับผมก็เลยเลือกที่จะปาดเทนจนตายนะ <laughs> เนี่ยป่าเขาเพิ่งมาถึงนะฮะแล้วช็อตนี้ ผมตายมั้งเออผมตายนะครับผมช็อตนี้เพราะว่าเหมือนเทนเลยนะฮะเทนพยายามเข้ามาทำซีซีใส่เพื่อนเรานะครับผมอ่าแล้วก็แต่พอเราฆ่าเขาไปได้เนี่ยผมก็เลยพยายามที่จะหาอะไรเติมเต็มให้ทีมนะฮะโดยการวิ่งปาดจนลึกเกินไปนะช็อตนี้เป็นเป็นช็อตพลาดนะจริงๆอันอันนี้ผมพลาดมากเลยโอเคอย่าทำตามนะฮะได้แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าป่าเข้ามาก็ควรถอยนะ นะช็อต ช็อตนี้ผมไม่ตายนะฮะเพราะว่า สามารถดูดเกราะคืนได้แล้วก็สวนได้ด้วยมั้งปึ๊บ นะฮะดูดเกราะแล้วก็ปาดนะครับผมวิธีการ step ง่ายๆเลยนะฮะของ Maloch นะครับผมอ่าดูดเกราะปาดดูดเกราะปาดแนะนำว่าดูดเกราะก่อนนะครับผมมันจะทำให้เราอ่ามันจะทำให้ฝั่งตรงข้าม slow เนาะไม่ใช่เรา นะช็อตนี้โทนเขาวิ่งมาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนกันกลางนะแต่แรดเราเล่นดีมากท่านผู้ชมแรดเราขวางไว้นะฮะทำให้โทนมาถึงกลางช้าเห็นปะแล้วก็เลนบนซาต้าเราได้เคลียร์ก่อนนะฮะ แล้วก็เขาก็จะวิ่งกลับไปนะนี่นะฮะช็อตนี้ผมเห็นแล้วนะเขาวิ่งไปประกบสองคนเลยนะฮะแล้วก็ซาต้าเราซาต้าเราดักอยู่เห็นไหมผมก็เลยบินไปเลยมันเลยกลายเป็น combo ในฝันนะผู้ชมนี่โอเค <laughs> เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้แหละมันเป็นความน่ากลัวของ Maloch นะท่านผู้ชม ถ้าเราแบบโดดโดนแบบเต็มๆได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขยับเลยนะเออถ้าเพื่อนเราแบบว่าตามต่อได้ทันนะฮะอ่าลืมบอกไปในเกมนี้ผมจะขึ้นเป็นคีย์หลักเป็นฟอสเคปด้วยนะ ช็อตนี้เพื่อนเรามาเวทป่านะแล้วก็ป่าฝั่งตรงข้ามเขาแหลมนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะฟันโทนไปสองสามดอกนะฮะเพื่อที่จะไล่ออกไปเห็นปะทำให้โทนเข้า fight ไม่ได้นะเมื่อกี้ ตรงนี้โดนอเลสเตอร์จับแต่เขาเลือกที่จะปล่อยเพราะว่าเขาเห็นเพื่อนเรามาเยอะนะ ตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียเราก็เลย ยืนนะฮะ ยืนต่อไปเรื่อยๆ Maloch นี่มันเป็นตัวที่ปาฏิหาริย์ตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมเวลาเรายืนเรายืนบางทีเนี่ยเหมือนเราจะตายแต่เราไม่ตายนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็เลยเป็นอีกข้อหนึ่งนะฮะที่ทำให้ Maloch ไม่มีวันตก meta นะอันนี้ผมบอกไปเลยนะฮะจนกว่าเกมจะปิดอะ Maloch แบบว่าในแข่งในอะไรก็แล้วแต่ก็โดนหยิบแบบไม่น่าเกลียดเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ตัวน่าเกลียดเลยโดนหยิบได้ตลอดนะฮะอ่าช็อตนี้ก็ยังไม่มีใครได้ป้อมไปนะเลนล่างเราเป็นฟลอเรนติโนปะทะฉีนะซึ่งสองคนนี้เป็นสองคนที่สูสีมากนะเลนล่างก็เลยไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่นะฮะในเกมนี้เนี่ยมันจะรวม fight ที่เลนบนค่อนข้างบ่อยนะฮะเราต้องเช็คพุ่มก่อนนะครับผมเวลาเราจะเปิด fight ต่างๆนานานะ อันนี้โทนเข้ามากลางนะครับผมเทนก็เลยเลือกที่จะวิ่งมาหาโทนด้วยนะฮะไอช็อตนี้ช็อตนี้ผมพลาดอีกช็อตนะ เนี่ยผมเดินตามแรดมาเพราะว่าผมเห็นเทนวิ่งมาหาเพื่อนนะอ่าแล้วก็ เทนเขามาไม่ถึงไม่ถึงเลนกลางนะแล้วเขาเขาก็วิ่งกลับไปนะผู้ชม เกือบทำให้ซาต้าเราตายเนาะ โอเค ช็อตนี้กว่าจะโดดขึ้นนะฮะ <laughs> แต่ก็คุ้มนะฮะอ่าผมลากโดดไปประมาณสามทีนะ อ่า แล้วก็ต่อด้วยการที่แทงป้อมให้แรดนะฮะ นิดๆหน่อยๆบางทีเราก็แทงป้อมให้เพื่อนเลยก็ได้นะท่านผู้ชมนี่ช็อตนี้ฉี่ขึ้นมาช่วยเพื่อนแต่เขามาคนเดียวนะฮะฝั่งเราเหลือเหลือสี่คนเต็มๆเลยฉี่ก็เลยด้องไปอย่างง่ายๆเลย ช็อตนี้แรดเล่นอีกแล้วนั่นไง ก็ <laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะคือบางทีไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะลาดเพื่อนนะการเล่น Maloch คนเล่น Maloch ผมว่าน่าจะรู้ทุกคนแหละเราไม่ได้ต้องการที่จะลาดเพื่อนนะบางทีคือบางทีเราปาดไปแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนทำ damage ให้ฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดแค่นิดเดียวแล้วแบบดาบเรามันออกไปอะท่านผู้ชมดาบเรามันออกไปปุ๊บกลายเป็นว่าเราลาดเพื่อน <laughs> อ่า ตรงนี้ได้เลนบนแล้วนะฮะแต่ว่าในเกมนี้เหมือนเพื่อนเราจะไม่สลับนะเพราะว่าฝั่งเราเป็น mage สองนะครับผมซาต้าซาต้าเรียนมังกร อ่าก็เลยเลือกที่จะเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนซะมากกว่าเนาะแล้วก็ตามสูตรฮะเน็ตกระตุกไปหนึ่งที <laughs> โอ้เน็ตบ้านผมนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผม พอเราได้บนนะฮะก็มาโซนกลางนะผมแนะนำว่าให้มาโซนกลางนะฮะโซนแบบ ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเลนเพราะว่าการที่เราอยู่เลนกลางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปบนไปล่างได้ง่ายมากนะท่านผู้ชมโอเคอ่าจอนนี้เอ็ดปั๊บไม่ได้ไม่ได้ผมก็เลยพาเพื่อนโดนเดินทุยเดินไปเลนบนเลยนะฮะ เออโอเคแล้วก็เจอโทนนะฮะเลือกที่จะโดดดักนะแต่ว่าไม่โดนแต่ก็ก็ทำให้แบบเขาวิ่งกลับมา ยังยังดินแดนของเรานะฮะยังหน้าป้อมของเราซึ่งเขาจะรอดรอดยากมากนะ แต่ช็อตนี้ damage เขาเริ่มมานะเห็นปะอันนี้ผมโดดไม่โดนนะถ้าโดดโดนตอนแรกซาต้าไม่น่าเสียเลือดเยอะขนาดนี้นะ <laughs> อันนี้ผมโดดไม่โดนผมโดดแบบว่ากะ กะแบบว่าเขาจะพุ่งหนีเขาจะ flicker นะฮะแต่เหนือความคาดหมายนะฮะเขาวิ่งกลับมา <laughs> เขาวิ่งกลับมาบ้านเราโอเคก็ยังฆ่าได้อยู่นะซาต้ารีเลือดไปนะฮะ เพื่อนเราก็เริ่มได้เปรียบนะครับผมอันนี้เกมนำเริ่มนำมาก ตอนนี้ เลือกที่จะโดดอีกทีแล้วผมก็โดนอเลเตอร์จับมั้งนี่ไง อ่าแต่ไม่ตายนะดูความถึกเห็นปะ ตอนนี้ได้ Frost Cape มานะฮะ นี่เมื่อกี้รับป้อมไปประมาณสามดอกเกือบสี่ดอกนี่แต่ก็ยังไม่ตาย แต่ก็ยังปาดเรื่อยๆให้เพื่อนได้อยู่นะฮะ อ่าตอนนี้ยังไม่กลับนะแล้วก็เลือกที่จะปาดไปแล้วก็ได้แบบงงๆ <laughs> การเล่น Maloch มันเป็นแบบนี้นี่แหละฮะการที่เรามีดาบบนหัวเนี่ยท่านผู้ชมดาบบนหัวอันเนี้ยบอกเลยว่าปาดไปแต่ละทีมันน่ากลัวมากนะฮะตอนนี้อเลเตอร์เขา low มากแล้วก็ผมก็อยากเข้ามากแต่ คิดว่ากระโดดไปไม่น่าถึงนะฮะก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านก่อนนะครับผม rune ในวันนี้นะฮะผมจะใส่เป็น full tank นะครับผมอ่ามาพูดถึงเรื่อง rune ละกันนะครับในในคลิปนี้ก็มาแบบว่าสาระเต็มๆแล้วนะฮะ <laughs> rune ใส่เป็น Golden Body Protect แล้วก็ Prowess นะฮะเพราะว่า Maloch เนี่ยเป็นตัวที่ ต้องการความถึกเยอะมากนะซึ่งผมลองไปใส่เป็น Spirit ละอ่าใส่เป็นสปิริตไม่ใช่ว่าไม่ดีนะท่านผู้ชม Golden Golden Body Spirit แล้วก็ Prowess อะท่านผู้ชมมันเป็น rune ที่เหมาะแก่การยืนเลนมากกว่านะแต่ว่าถ้าเราจะเล่นเป็นแท้งอะใส่ Prowess นะฮะ Golden Body Protect Prowess นะครับผมอ่ามันจะเป็น full tank รัวๆนะ ช็อตนี้ อันนี้ผมคิดว่ายังไงก็ได้นะ อ่าก็เลยเลือกที่จะโดดมานะครับผมแล้วก็ฟอร์เรนก็ตามพอดีมันก็เลยเป็นอะไรที่ combo กันอีกแล้ว <laughs> มัน combo กับตัวแบบว่าเข้าไปโถมง่ายเนาะเพราะว่าตัวเราก็โถมอยู่แล้วนะ Maloch เป็นตัวโถมนะฮะ ช็อตนี้เกือบตายนะถ้าจำไม่ผิด ฉี่เขาเริ่มแรงนะฮะฝั่งตรงข้ามก็เริ่ม damage แรง อ่า แล้วก็ฟอร์เรนเราเหมือนจะเล่นนะครับเพื่อเรากดฝั่งตรงข้ามเข้าป้อมยับเลยฮะเกมนำรีบทำให้สำเร็จนะครับผม <laughs> ช็อตนี้ช็อตเออช็อตเนี้ยนะผู้ชม ช็อตเนี้ยผมคิดว่า อ่าคิดว่าเอเลดอร์จะถอยนะตอนแรกผมคิดว่าเอเลดอร์จะถอยผมก็เลยยึกถอยหลังหนึ่งจังหวะท่านผู้ชมเห็นปะผมถอยหลังมาหนึ่งจังหวะแต่เอเลดอร์เขาแบบดันพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปแบบหาอเลเตอร์ให้อเลเตอร์จับอะด้วยความที่เราห่วงเพื่อนนะครับผมแล้วก็ ulti เรามีผมก็เลยเลือกที่จะช็อกไปช่วยแต่การที่ผมช็อกไปช่วยเนี่ยเอเลนดอร์น่ะตายแล้วนะ <laughs> เอเลนดอร์ตายก่อนที่ผมช็อกไปอีกนะฮะมันก็เลยกลายเป็นตัวผมเนี่ยแถมไปอีกคนนะ <laughs> ช็อตเนี้ยท่านผู้ชมตอนนี้เกมเริ่มพังนะฮะเริ่มพังเพราะว่าฝั่งเราเริ่มแบบเริ่มนำแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมพอเริ่มนำอะไรมันจะเกิดขึ้น เออสัญชาตญาณมนุษย์นะฮะพอเราเริ่มนำเราจะเริ่มแบบว่าเปรี้ยวเริ่มแหลมเริ่มคิดว่าตัวเองแบบเก่งนะท่านผู้ชมอันนี้พูดแบบว่าความจริงเลยนะฮะเราจะคิดว่าเอ้ย damage กูมา damage กูสูงเข้าไปเล่นแม่งเลยหนึ่งซีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งบอกเลยว่าทำแบบเนี้ยแพ้มาหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมแต่ดีนะฮะที่เอเลดอร์ยังวกกลับมาเอา Dark Slayer นะ อ่าก่อนหน้านี้แรดตายเพราะว่าเข้าไปเล่นใส่อเลเตอร์นะฮะฝั่งตรงข้ามเริ่มมี damage แล้วนะไม่ใช่ไม่มีนะครับผมอ่าแล้วก็เมื่อกี้ฟอร์เรนก็เข้าไปเล่นใส่ชีนะฮะโดยที่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าฝั่งตรงข้ามต้องมาปิดนะฮะเพราะว่าไปเล่นถึงป้อมล่างเลยป้อมสองของเลนล่างนะฮะซึ่งมันลึกมากท่านผู้ชม <laughs> อ่าเนี่ย เกมนี้ผมบอกเลยว่าผมชนะผมชนะแต่ว่า กว่าจะชนะได้นะฮะต้องบอกแบบนี้อ่าเพราะอะไรมาดูกันนะครับผมอันนี้ผมผมอยากจะพูดเลยว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่ควรทำนะท่านผู้ชม ช็อตนี้นะท่านผู้ชมสังเกตเอเลดอร์เราดีๆนะ สังเกตเอเลดอร์เราดีๆเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับไปท่านผู้ชมวิ่งกลับไปดัน creep นะ อ่าอันอันนี้ผมยืนนานมากเห็นปะ เนี่ยแล้วก็เพิ่งมาเพิ่งมาตอนสุดท้ายแล้วก็โดนทอนยิงตายนะเพราะว่า damage ทอนแบบแรงมากแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะช็อตเนี้ยท่านผู้ชมคือ เขาในหัวเขาเขาอาจจะคิดว่าผมเนี่ย อาจจะตายอาจอาจจะตายละอาจจะยืนได้ไม่นานขนาดนั้นแต่ หารู้ไหมนะฮะผมยืนได้นานกว่าที่เขาคิดนะฮะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นช็อตพลาดของเขาแล้วก็ช็อตพลาดของผมด้วยนะอันนี้ไม่ได้จะโทษแต่เขานะฮะโทษตัวผมด้วยนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนเปิดไปก่อนแล้วก็ ผมผมมั่นใจในความถึกไง <laughs> ท่านผู้ชมผมคิดว่าเอเลดอร์อยู่ใกล้ๆแล้วเขาจะมาเติม damage ให้นะฮะซึ่งก็ตายเปล่านะฮะ ช็อตนี้สวยอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่ เดี๋ยวที่จะโดดขัดไฟท่านผู้ชมจะเห็น mage กับอ่า carry เขาอยู่เลนหลังเลยนะเมื่อกี้ผมโดดขวางไว้นะ นั่นฮะอ่าอันนี้ก็เป็นการ kite สไตล์ Maloch นะฮะเราจะตายแล้วก็ถอยหลังนิดนึงดูดเกราะแล้วก็กลับไปฟันนะตรงนี้ก็เลยทำให้ fight ดีขึ้นมานิดนึงนะฮะเพราะว่าเราขวางเราขวางฉีไว้ได้เนาะ โอเค นะก็มีการพิมพ์จากฟลอเรนติโนว่าจบนะครับ อ่า จำไม่ได้จำไม่ได้ว่าจบหรือเปล่านะ อืมดูกันไปฮะดูกันไปนี่ฮะวิธีเดินเกมสไตล์ Maloch นะ ถ้าอยากชนะท่านผู้ชมถ้าหยิบ Maloch แล้วแบบอยากชนะอ่ะผมแนะนำว่า ต้องไปกับเพื่อนอย่างน้อยสักหนึ่งคนหรือว่าสองคนจะดีมากนะมันจะ อืมโอเคเดี๋ยวมาพูดถึงช็อตนี้ก่อนนะ ช็อตนี้ผมผมอยากให้เพื่อนจบมาก <laughs> บอกบอกแบบนี้เลยผมอยากให้เพื่อนจบมากแต่ว่าพอโดดเข้าไปแล้วโดนฉี่ผลักมารู้เลยว่าจบไม่ได้แน่นอนฮะ <laughs> โอเคพูดถึงประเด็นที่ชวนเพื่อนมาเล่นสักหนึ่งคนนะ การชวนเพื่อนมาเล่นสักหนึ่งคนเนี่ยแล้วเราเป็น Maloch ท่านผู้ชม Maloch มันเป็นตัวที่ถึกถึกแล้วแบบ ถ้าเราเล่น Maloch บ่อยๆจนเป็น main Maloch อันนี้ผมไม่ใช่ main Maloch นะแต่ว่าผมเล่น Maloch บ่อยจนผมรู้ว่าเรายืนได้แค่ไหนความถึกเราอยู่ในระดับไหนนะฮะซึ่งถ้ามากับเพื่อนนะท่านผู้ชมช็อตที่เอเลนดอร์วิ่งช็อตช็อตนั้นอะช็อต fight ใหญ่ที่เอเลนดอร์วิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับไปอะเออช็อตนั้นเนี่ยเขาจะ ไม่ทำแบบนั้นถ้าเอเลนดอร์คนนั้นเป็นเพื่อนเรา เราจะบอกได้นะฮะอ่ะอ่ะช็อตเมื่อกี้ผมตายผมพลาดอืมผมพลาด ผมพลาดแล้วก็โดนซีซีหนักจนบินไม่ขึ้นนะจะเห็นได้ว่าผมลาก skill ประมาณสามครั้งแล้วนะแต่ว่าบินไม่ขึ้นนะฮะโดนเทนเสียบ skill สองโดนฉีผลักโดนเทนผลัก <laughs> โดนอ่าโทนใส่กระสุนเหลืองพุ่งมาแล้วยิง เนี่ยแล้วเอเลดอร์เราก็เข้าไปตายอีกช็อตนะฮะ ตายช็อตเนี้ย อ่า โอเคอันนี้เลยเป็นเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในการ solo rank นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่เกมนำนะครับผมอ่าบอกบอกแบบนี้แล้วกันเพราะว่า อ่าตั้งแต่ผม solo rank มานะเกมนำเกมนำแล้วแล้วเราชอบทำตัวกันแบบเนี้ยท่านผู้ชม <laughs> ไม่ใช่แค่ฝั่งตรงข้ามนะบางทีผมก็เป็นผมก็เป็นแต่ว่าผมจะเป็นเฉพาะการเล่นแบบตัวพิวๆนะฮะอ่าเป็นตัวแท้งผมไม่ค่อยเล่นแบบนั้นนะอันนี้ผมบอกเลย <laughs> ผมจะชอบอยู่กับเพื่อนซะมากกว่าเนาะในช่วง late game เพราะว่า tank late game มันละลายได้ง่ายมันโดนฝั่งตรงข้ามละลายง่ายมากอ่าโอเค จอดนี้ฝั่งตรงข้ามตายสามนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดเลยแล้วกันเพราะว่าตายสามยังไงคนเราก็ได้เปรียบนะฮะ โอเค แรดเราท่านผู้ชมสังเกตแผนที่ปะ แรดเราไปเคลียร์ creep อยู่ แต่ว่ามันก็จบแล้วแหละพอเรียนไปตีบ้านนะฮะอ่าก็เลยยืนเท่ๆให้ฝั่งตรงข้าม <laughs> ให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนเฉยๆนะฮะเออโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะวิธีการเล่น Maloch อันนี้เป็นเกมที่ผมเจออะไรแปลกๆนะผมเจอ mage สองนะครับผมในทีมนะฮะ mage สอง carry ป่านะครับผมซึ่งซึ่งบอกเลยว่า mage สองเนี่ยมันมันก็ดีในเชิงแบบว่า damage ในเชิงแบบว่าเกมนำนะแต่ว่าพอเกมตามอ่ะเราจะขาดคนช่วย เรียกได้ว่าอะไรอ่ะท่านผู้ชมขาดคนช่วยยืนไปเลยหนึ่งคนนะครับผมเพราะว่าตัว mage ทุกคนก็รู้มันบางนะครับผม <laughs> แต่ในเกมนี้เนี่ยอ่าก็เลยอัดไว้นะเพราะว่าเจอแบบนี้แหละเอาเป็นว่าก็จบไปนะฮะสำหรับการสอนเล่น Maloch นะครับผมในเกมนี้จะเล่นเป็นสายดาบแดงด้วยแต่ว่ามันจบก่อนที่จะได้ขึ้นดาบแดงนะครับผมซึ่งก็น่าเสียดายมากๆนะฮะ <laughs> โอเคใครที่จะหยิบ Maloch มาลง rank ผมบอกเลยว่าหยิบได้นะครับผมทีมไม่ด่าแน่นอนนะ Maloch เป็นตัวที่หยิบมาชนลัมเบอร์ได้หยิบมาชนเทนได้หยิบมาชนซิปได้ไอ้พวกอ่า support ตัวโกงๆอ่ะท่านผู้ชม Maloch ค่อนข้างชอบเพราะว่า ถ้าถ้าเราเล่น Maloch จนเข้าใจแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็โดดนะการโดดมันเป็น key หลักเลยนะฮะโดด โดดให้โดนตอนที่ฝั่งตรงข้ามแบบว่าชุลมุนอยู่หรือว่าโดดขวาง fight ท่านผู้ชมอ่าใช้ใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีหลายช็อตมากที่ผมโดดขวาง fight ไว้ให้ carry กับ mage เขาอยู่ตรงนู้นอ่ะแล้วผมโดดลงตรงกลางมันทำให้แท้งแล้วก็ fighter ของเขาอยู่ด้านหน้าแล้วก็โดนเพื่อนเราลุมนะฮะตรงนี้ Maloch Maloch ทำได้แล้วก็ทำได้ง่ายมากด้วยนะฮะตรงนี้แหละมันเลยไม่ตก meta สักทีแล้วก็การยืนในเลนเนี่ยท่านผู้ชมยืนปาดยืนปาดยืนปาดบอกเลยว่าสบายใจมากนะฮะ เป็นตัวแท้งตัวหนึ่งเลยที่ แท้งฝั่งตรงข้ามเกลียดนะครับผมบอกเลยว่าคู่คู่ support ฝั่งตรงข้ามที่เป็น support เหมือนกันนะเขาจะเกลียดเรามากนะถ้าเราทำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะฮะปาดมีดาบแล้วก็ปาดมีดาบมีปาดไปปาดมาบอกเลยว่าครึ่งหลอดได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนเราโถมมาก็จะง่ายนะฮะเพราะว่าฝั่งตรงข้าม low เพราะการปาดของเราแล้วนะครับผม โอเคเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้พูดมานานมากนะฮะอ่าสาระเต็มๆสาระเต็มๆ <laughs> ไม่มีฮาไม่มีอะไรเลยคลิปนี้สาระเต็มๆโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับผมเจอกันใหม่ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็เม้นไลค์ไว้นะฮะอ่าถ้าชอบนะผมจะได้ทำให้อีกนะครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบาย